สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดแชร์สาธารณะ วันนี้เราจะมาแจกโปร เจ็ดทับเจ็ด กันนะคะ Flash Deal ของเรานะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้จองจองเลยนะคะ โปรพิเศษค่ะ ไหมน้ำ สองซีซี ห้าพัน นะคะ รักษาหลุมสิว รอยแผลเป็น ผื่นแพ้นะคะ ใครมีปัญหา ผิวไปต่อไม่ได้มาเลยนะคะ มารับโปรนี้กัน แชร์สองแชร์นะคะ แล้วก็ ซี เอฟ ไหมน้ำนะคะ แล้วก็เราจะมาแจกโปรเวอร์เวอร์กันอีกนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราจะสวยสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ สวยแก้เครียดกันหน่อยนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ เจอหมอที่ปิ่นเกล้า เออไม่ใช่ เจอหมอที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็วันศุกร์เจอหมอที่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์สมาชิกนะคะ ว่าเดี๋ยวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตารางการเข้าตรวจนะคะ ก็อาจจะประจำสถานสถานสถานีนะคะ สถานีปิ่นเกล้าเป็นหลักนะคะ ก็ตอนนี้เรามีรถไฟฟ้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จอดรถสะดวกนะคะ ที่ปิ่นเกล้าของเราเนี่ยเป็นสาขาหลักนะคะ แล้วก็คลินิกเนี่ยสามารถจอดรถหน้าคลินิกได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่นั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีบางยี่ขันได้นะคะ ตอนนี้สะดวกมากนะคะ แล้วก็ ร้านที่ปิ่นเกล้าค่อนข้างพร้อมทุกอย่างนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาแจกโปรนะคะ แจกโปรพิเศษนะคะ ให้กับสมาชิกนะคะ ที่สนใจนะคะ เหมือนเดิม ร้านปิด จ้ะ วันหลังก็ได้ <laughs>
ไปดูส้มขายตอนส้ม
นี่นะคะ ก็ระหว่างกลับบ้านนะคะ ก็มาแจกโปรก่อนนะคะ พรุ่งนี้นะคะสำหรับสมาชิกนะคะ ที่จองวันนี้ไม่ทันนะคะ พรุ่งนี้ยังแจกอยู่นะคะ อยากได้ตานะคะ ทำตาเลย <laughs> ฉีดไขมันไหมคะ เราฉีดไขมันเปลือกตาจัดชั้นตาได้หรือว่ามาทำตาแบบสาวเกาหลีก็ได้นะคะ เรามีโปรแกรมทำตานะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มีโปรแกรมหลายโปรแกรมนะคะ แล้วก็มีราคาพิเศษหลายตัวนะคะ ใครที่สนใจก็มาดู เขาเรียกว่ามาดูรีวิวนะคะ ของหมอก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าผิวหน้า แบบว่าร่วงโรยนะคะ หรือว่าหน้าดูโทรมนะคะ ก็มาทำโปรแกรมสวยเบาๆกันก่อนนะคะ ช่วงนี้คนไข้บอกว่ากรอบพี่กรอบทุกคนเลยนะคะ ก็แถม เรามีตัวแถมนะคะ สำหรับสมาชิกที่ดูไลฟ์สดนะคะ แล้วก็กดแชร์สาธารณะสองแชร์นะคะสองแชร์ ก็ฟรีเก็บกรอบหน้าให้เลยนะคะ แล้วก็สมาชิกที่เล่นเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกนะคะ แจกแจกรางวัลอีกแล้วนะคะ เราจะมาแจกรางวัลนะคะ วันนั้นเราแจกเลเซอร์ฟรีนะคะ ก็วันนี้เราแจกตัวเก็บกรอบหน้าฟรีหนึ่งเข็ม แจกฟรีเลยไม่ต้องไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะคะ เราก็จะแจกฟรีนะคะสำหรับสมาชิกที่ช่วยกันกดแชร์เพจคลินิกนะคะ แล้วก็ แชร์ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวถึงห้าสิบคน อันนี้จากยี่สิบใช่ไหม เดี๋ยวเราแชร์ไปอีกถึงแค่ห้าสิบพอรอบที่แล้วถึงร้อยไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้เราเอาแชร์แค่ห้าสิบก็พอนะคะ แจกฟรีเลยเก็บกรอบหน้าฟรีให้เข็มหนึ่งเลยนะคะ คุณ Apple จ็อกนะคะ อ่านถูกไหมคะ เปิดค่ะ คลินิกเปิดปกติทุกสาขานะคะ คลินิกเปิดปกติทุกสาขาเลยนะคะ ก็ฝากสมาชิกกดแชร์นะคะ พอถึงห้าสิบปุ๊บเราจะสุ่มแจกเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่เป็นแฟนคลับนะคะ นี่เลยเอาแบบนี้ดีกว่าเราจะแจกคนที่แชร์เยอะสุดนะคะ คนไหนแชร์แล้ว บอกเลยนะคะ เราจะเอาคนที่แชร์เยอะสุดนะคะ เอาแบบนี้เลยค่ะ แชร์เยอะสุดปุ๊บให้เลยนะคะ จบ เราไม่ต้องสุ่มแจกเลยนะคะ ใครเขาเรียกว่าเป็น top spender นะคะ ใครแชร์เราเยอะสุดนะคะ แชร์ไม่อั้นเลยค่ะ ใครแชร์เยอะสุดนะคะ ทัก inbox เข้ามาให้หนึ่งรางวัลฟรีค่ะ เก็บกรอบหน้าฟรีไม่ต้องรับบริการใดๆเลยนะคะ ไม่ต้องมาซื้ออะไรเลยนะคะ แจกฟรีเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่กดแชร์นะคะ นี่เลยนะคะ ใครแชร์เดี๋ยวมันจะขึ้นแชร์แชร์แชร์ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้นะคะก็เดี๋ยวเอาไอ้ตัวแชร์เนี่ยมารับรางวัลนะคะ พรุ่งนี้นะคะเจอกันที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็วันศุกร์นะคะ เจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็ฝากแนะนำสองสาขาใหม่ของเรานะคะที่ คริสตัลนะคะ รามอินทราค่ะ อยู่ในคริสตัลพาร์คเลียบด่วนรามอินทรานะคะ แล้วก็ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เรามีโปรแกรมดีๆมาเยอะตอนนี้นะคะสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับบริการแจกฟรี เก็บกรอบหน้าเพปไทด์สองเข็ม อันนี้ก็แจกเหมือนกันนะคะ แจกฟรีสมาชิกที่มารับบริการไม่ต้องน้อยใจนะคะ ได้ฟรีนะคะ ใครแชร์เยอะสุดนะคะ ตอนนี้แชร์เยอะสุดนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ เก็บกรอบหน้าฟรีหนึ่งเข็มนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินเข้าไปตรวจนะคะ ก็เดี๋ยวปิดไลฟ์นะคะ ใครได้เยอะสุดนะคะ เดี๋ยวแอดมินทักหาเลยนะคะ หรือว่าพี่จะทักมาก็ได้นะคะ แชร์เยอะสุดนะคะ แต่ต้องให้ถึงห้าสิบนะ ต้องให้ไปตัวเลขถึงห้าสิบ capture เลยค่ะพี่ อยากได้ค่ะคราวที่แล้วพลาดพี่ทิสากรแชร์รัวๆค่ะ แชร์ลงแชร์รัวๆแชร์ลงกลุ่มนะคะก็แชร์แชร์ไปนะคะพี่บอกว่าพี่แชร์จนพี่โดนบล็อกแล้วค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะมา มานะคะเราก็จะมาแจกโปรกันต่อนะคะก็ใครที่อยากฉีดโบท็อกนะคะก็มีฮูเกลค่ะ เรามีฮูเกลนะคะ สองพันห้าร้อย บาทแล้วเราก็มีโบท็อกพรีเมียมนาโบตะ สี่พัน บาทคุณก็สวยได้แล้วนะคะกรอบหน้าแจกฟรีไม่ต้องซื้อนะคะแล้วก็หน้าใสแจกฟรีไม่ต้องซื้อ สี่พัน บาทคุณได้อะไรบ้างนะคะ สี่พัน บาทคุณได้นาโบตะฟรีฉีดริ้วรอยการันตีผลหน้าผากหว่างคิ้วตีนกาสามจุดนะคะ หน้าผากหว่างคิ้วตีนกาสวยครบสูตรเลยนะคะแล้วก็เก็บกรอบหน้าฟรีนะคะสองเข็มหน้าใสฟรีสองเข็ม สี่พัน เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครงบน้อยค่ะไปฮูเกลเลย สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ได้ฟรีนะคะหน้าใสหนึ่งเข็มเก็บกรอบหน้าหนึ่งเข็มนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทพร้อมกับโบท็อก แชร์รัวๆเลยค่ะพี่วันนี้เราไม่ได้แจกคนเล่นร่วมเราไม่จบเราไม่เราไม่มีเกมมาแจกว่าถามคำถามนะคะใครแชร์เยอะสุดแชร์ไปแตะห้าสิบเมื่อไหร่เราตัดเลยนะคะตัดแจกเลยนะคะใครแชร์เยอะสุดนะคะก็ ฟรีเลยค่ะหนึ่งเข็มนะคะไม่ต้องรับบริการก็ฟรีนะคะแต่ถ้าเข้ามารับบริการก็ได้เพิ่มไปจากที่แถมวันนี้สองได้อีกหนึ่งเป็นสามนะคะก็แจกเลยสำหรับคนที่แชร์รอบที่แล้วพี่ทิสากรบอกว่าพลาดนะคะพลาดรางวัลใหญ่นะคะ เราเอารางวัลวันนี้เลยนะคะวันนี้เรามาแจกฟรีนะคะ ฉีดหน้าเด็กไหมน้ำเลยค่ะ ห้าพัน ได้สองซีซีได้สเต็มเซลล์สองเข็มได้กรอบหน้าฟรีสองเข็ม ห้าพัน ได้หกอย่าง สวยสุดคุ้มแต่ถ้าพี่ไม่ถึง ห้าพัน นะคะพี่มาฉีดตัวหน้าเด็ก ก็มีโปรนะคะเมโซหน้าเด็กนะคะก็ห้าเข็ม สองพัน บาทนะคะเป็นเมโซไวท์คอลลาเจนหน้าเด็กใสตึงของเราเนี่ย สองพัน เท่านั้นนะคะ หรือว่าเราจะมาฉีดโบท็อกซ์ สองพันห้าร้อย ได้หน้าใสฟรีได้เก็บกรอบหน้าฟรี คุณจุธานะคะบอกแชร์แล้วนะคะแชร์รัวๆเลยค่ะพี่ใกล้จะถึงห้าสิบแล้วนะคะนี่เรากระเตื้องมาอีกสิบคนแล้วนะคะถึงถึงรูปลูกกระตามีห้าสิบเมื่อไหร่นะคะเรารับฟรีกันเลยค่ะพี่แจกเลยนะคะอันนี้แจกทันทีนะคะ ก่อนหมอถึงบ้านนะคะ แชร์แล้วนะคะคุณคนไข้บอกว่าคุณออยคุณออยบอกว่าแชร์แล้วนะคะแชร์ช่วยช่วยกันแชร์ค่ะเราช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คุณแพรวาเจอกันนะคะแล้วก็ได้ข่าวนะคะนายกบอกจะล็อกดาวน์กันอีกแล้วนะคะใครรู้ตัวว่าหน้าไปไม่ไหวแล้วรีบมาหาหมอด่วนเลยนะคะอย่างน้อยช่วงที่เราอยู่บ้านเราจะได้ส่องกระจกแล้วสวยทุกวันนะคะสุขภาพจิตแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีโปรร้อยไหมนะคะโปรร้อยไหมกุหลาบนะคะหรือว่าเราจะมาร้อยไหม Angel ก็ได้นะคะ mini facelift ใครมีงบหน่อยก็ทำตัว Super Lift ได้นะคะจัดโครงหน้าถาวรนะคะหรือว่าอยากจะดึง Fox Eye หรือว่ามีใครอยากจัดโครงหน้าแบบไม่ต้องผ่าตัดนะคะดึงหน้าตึงก็มี Scarlett FaceLift นะคะโปรแกรมเยอะเวอร์นะคะสวยแน่นอนนะคะ ใครที่ร่องแก้มดู drop ๆมาเติมฟิลเลอร์เลย เรามีนิวลามิสค่ะ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เรามีไหมน้ำ Angel รุ่นพิเศษนะคะ ก็จาก หนึ่งหมื่น บาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือเพียง ห้าพัน บาท เห็นไหมคะว่าพิเศษทุกรุ่นนะคะ ลดกันกระหน่ำลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกินขึ้นไปทุกรุ่นนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ สวยช่วยชาตินะคะ สวยช่วยโปรแกรมเขาเรียกว่าช่วยช่วงโควิดนะคะ ก็ สำหรับคนไข้นะคะ ที่แบบว่า สวยราคาประหยัดนะคะ โปรนี้ว้าวทุกคนนะคะ เพราะว่าโควิดมาพาลดราคาทุกอย่างนะคะ เราช่วยกันนะคะ เราช่วยกัน เราจะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ แบบสวยๆนะคะ เราจะผ่านไปแบบสวยๆ ชิลๆนะคะ ก็คนอื่นอาจจะเครียดหน้าเหี่ยว แต่ว่าแฟนคลับอทิตาคลินิก เครียดหน้าตึงกันทุกคนนะคะ ยิ่งเครียดยิ่งตึงนะคะ หน้าก็จะตึงตึงเด็กๆนะคะ พี่ก็จะบอกเพื่อนว่าแบบพี่เครียดจังเลย ทำไมหน้าพี่ตึงล่ะ เดี๋ยวเราจะหาวันไปลงคริสตัลน่าจะไปลงวันพฤหัสนะคะ น่าจะไปเดือนละประมาณสองวันทุกๆวันพฤหัสต้นเดือนนะคะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะได้ไปเจอกันนะคะพฤหัสหน้านะคะ เดี๋ยวเรามีแผนว่าพฤหัสหน้าเราจะไปคริสตัลพาร์ค นะคะ ไปเยี่ยมสมาชิกโซนคริสตัลพาร์คกันซะหน่อยนะคะสำหรับสมาชิกที่อยู่คริสตัลพาร์คทำตัวให้ว่างวันพฤหัสเลยนะคะ เดี๋ยวพฤหัสหน้าเราอาจจะได้เจอกันสยามนะคะ ก็พรุ่งนี้เลยนะคะ สยามสำหรับสมาชิกที่อยากมาสยามพรุ่งนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้เราจะเข้าสยามนะคะ ปิ่นเกล้าวันศุกร์นี้เลยค่ะ แนะนำมากันเลยนะคะ มากันเลย เพราะว่าเผื่อนายกเปลี่ยนใจล็อกดาวน์ขึ้นมานี่ หน้าเหี่ยวอยู่บ้านนี่เครียดเลยนะคะ สมาชิกค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ มาทำสวยก่อนโปรเดือดมาก แล้วก็หมอแถมฟรีนะคะ เพปไทด์สองเข็มนะคะ นี่หมอดูตัวเลขอยู่นะคะ เราใกล้จะถึง ห้าสิบ แล้วค่ะ เพื่อนๆเตรียมตัวรับนะคะ เราจะแจกฟรีนะคะ ให้กับสมาชิกที่แชร์เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเล้งกันเลยนะคะ ว่าใครแชร์เยอะสุด รับไปเลย นาโนเพปไทด์ฟรีนะคะ ไม่ต้องทำอะไรก็แจกฟรีค่ะ หนึ่งเข็มนะคะ แต่ว่าถ้าจะมาทำด้วยพอดีก็ได้เพิ่มไปจากโปรเดิมที่เราแจกอยู่แล้ว สองเข็มได้ฟรีอีกหนึ่งเป็นสามค่ะ ขอบคุณคุณ แพทแพทนะคะ พี่แพทแพทบอกว่าหมอนุ่นน่ารักมากพนักงานบริการดีนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจเต็มที่นะคะ แล้วก็ทีมงานของเราก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่เพื่อบริการคนไข้ให้ดีที่สุด ตัวหมอเองก็ตั้งใจรักษาคนไข้เต็มที่เพื่อให้คนไข้ของหมอได้รับการรักษาที่ดีที่สุด แล้วก็สวยงามมากที่สุดด้วยนะคะ แนะนำอะไรไปมั่นใจได้เลยว่าสวยแน่นอน โอนจองได้เลยค่ะ โอนจองเช้าได้ค่ะคุณพี่ โอนจองตอนเช้าได้นะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกโอนตอนคืนนะคะ บอกแล้วว่าใจดีนะคะ โอนจองเช้าได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะ สยามสแควร์นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เราจะเจอกันที่สยามสแควร์ แล้วก็วันศุกร์นะคะ เราจะไปเจอกันที่ปิ่นเกล้า มาสวยก่อนล็อกดาวน์นะคะ เพื่อนๆ สวยหน้าตึงนะคะ เราก็จะผ่านวิกฤตไปแบบสวยๆค่ะ ดูหมอสิคะ หน้าตึงแล้ว <laughs> ปูเป้บอกว่าหน้าเหี่ยวอยู่บ้าน <laughs> เรามาโบท็อกซ์ สองพันห้าร้อย ก่อนค่ะพี่ หรือว่าถ้าเรามีงบ หนึ่งพัน เรามีโบเฉพาะจุดค่ะ หว่างคิ้วจุดเดียวพันหนึ่ง ตีนกาสองข้างพันหนึ่งค่ะพี่ คุณสุมาลีแก้ได้ค่ะ ใต้ตาเป็นก้อนๆแก้ได้นะคะ คุณพี่ ไม่ต้องกังวลแก้ได้ค่ะ เราอย่านอนหน้าเหี่ยวค่ะพี่ หนึ่งพัน เราก็สวยได้นะคะ สวยช่วยชาติกันไปนะคะ อย่างน้อยคนอื่นเห็นหน้าเราตึงเขาก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ คนข้างๆนะคะ คนข้างๆก็จะรู้สึกดีนะคะ อย่าเพิ่งล็อกดาวน์นะคะ รอตัดไหม <laughs> พี่แพทแพทบอกว่าอย่าเพิ่งล็อกดาวน์ <laughs> สู้ๆค่ะ เราจะสู้ๆนะคะ เราจะสวยไปด้วยกันนะคะ เราจะสวยสู้ เขาเรียกสวยช่วยชาตินะคะ เราจะทำอะไรได้ เราทำได้แค่ทำสวยค่ะ <laughs> ห้า สองพันห้าร้อยได้กี่จุดนะคะ ได้หน้าผากทั้งหมดนี่เลยนะคะ ได้หว่างคิ้วทั้งหมดนี่ยันจมูกนะคะ แล้วก็ได้ตีนกาค่ะ สวยจัดเลยนะคะ บอกเลย สองพันห้าร้อย ก็สวยจัดเลย แล้วก็หน้าใสอีก หน้าใสก็ฉีดแก้มทั้งแก้ม แล้วก็กรอบหน้าอีกก็ฉีดกรอบทั้งกรอบก็คือทั้งหน้าค่ะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เอาไปเลยนะคะ ไม่แจกวันนี้แล้วจะไปแจกวันไหนคะ โควิดมาขนาดนี้นะคะ แจกค่ะ หมอนุ่นแจกค่ะ ใครไม่แจกไม่แจกค่ะ แต่หมอนุ่นแจกค่ะนะคะ เหมือนสมัยแอนตาซินอะไรนะ แตกแอนตาซินแจกนะคะ อันนี้ก็โควิดมาหมอนุ่นแจกค่ะ แจกเข้าไปนะคะ ไม่แจกคนไข้แล้วจะแจกใครพูดถูกไหมคะ เพราะยังไงยาก็ต้องซื้อมาก็ต้องใช้อยู่แล้วนะคะ เก็บไว้ก็ไม่ได้อะไรแจกเลยค่ะ ไม่ขายแล้วค่ะ แจก คุณแพรวาสนใจจองนะคะ ทัก inbox นะคะ โอนจองนะคะ โปรตอนนี้นะคะ โอนจองแค่ห้าร้อยบาทค่ะ ปกติพันหนึ่งนะคะ โอนห้าร้อยค่ะ มีห้าร้อยก็โอนห้าร้อย มีพันก็โอนพันพอนะคะ ยอดทั้งหมดที่คนไข้โอนจองมาไม่หักอะไรเลยนะคะ เอาไปหักค่าบริการวันที่คนไข้มารับบริการนะคะ ก็สมมุติว่าเราโอนมาห้าร้อยแล้วก็มาหักห้าร้อยบาทที่คลินิกนะคะ ถ้าอะไรที่หมอลดเสริมให้ได้ก็จะลดเติมไปให้นะคะ ก็ช่วยเต็มที่นะคะ ช่วยทุกอย่างขอแค่ให้คนไข้มีความสุขก็พอนะคะ คนไข้มีความสุขหมอก็มีความสุขนะคะ หน้าใสนะคะ หน้าใสขึ้นค่ะ หมอนุ่นเห็นผลเลยนะคะ เห็นไหมบอกแล้วนะคะ บอกแล้วว่าสวยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทัก inbox นะคะ พี่ๆทุกคนเร็ว เราอย่าลืมแชร์ เราจะถึงห้าสิบแล้วค่ะ แล้วหมอจะถึงบ้านแล้วนะคะ อีกเครื่องสุดท้ายแล้วค่ะ พี่ทิศากรแชร์เข้าไป แชร์เข้าไป ใครแชร์เยอะสุด capture มานะคะ เดี๋ยวหมอจะเอามาจัดเลงนะคะ ว่าใครแชร์เยอะสุดนะคะ แล้วก็จะประกาศผลนะคะพรุ่งนี้นะคะ ว่าใครแชร์เยอะสุดนะคะ capture มาด้วยนะตัวเอง แล้วก็วันที่มาทำอะค่ะ ไม่ต้องลบแชร์นะ ไม่ใช่ว่าแชร์แชร์มานั่งลบนะ เดี๋ยวเราจะพอวันที่คนไข้เข้ามาใช่ไหมเราก็เอาไอ้ที่เราแชร์เนี่ยมาโชว์ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ บอกน้องว่าพี่ได้รางวัลค่ะ แชร์เยอะนะคะ แชร์เยอะที่สุด พี่ก็จะได้ฉีดกรอบหน้าฟรี ไม่ขายค่ะ ฟรีเลย คุณแพรวาบอกว่านางฟ้าของทุกคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะคุณพี่ แล้วก็เป็นสายทำบุญนะคะ ก็บอกบอกบุญด้วยนะคะว่ารายได้นะคะที่ได้จากการทำคลินิกนะคะ ก็เอาไปสมทบนะคะ สร้างพระนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกันด้วยเลยนะคะ ไหนๆเราก็มาสายบุญกันแล้วนะคะ ก็หมอสร้างพระสร้างวิหาร แล้วก็มีสร้างกุฏินะคะ ก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสวยแล้วก็รวยนะคะ แล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ ขอให้คนไข้หมอเฮงๆทุกคนนะคะ คนไข้บอกว่า อ้าว เราแจกแล้วนะคะ เข้าไปห้าสิบเอ็ดแล้วค่ะ โอ้ยดีใจจัง อ้าว ใครแชร์เยอะสุดรู้ตัวได้รางวัล capture มานะคะ ก็สายบุญกันนะคะ เราทำทุกอย่างนะคะ ก็ทำสวยแล้วทำบุญด้วยนะคะ ก็หวังสวยชาตินี้ทำบุญก็ไปสวยต่อชาติหน้านะคะ จะได้สวยต่อกันไปทุกๆชาตินะคะ แล้วก็ ผลบุญก็ขอให้คนไข้ทำมาค้าขายรุ่งเรืองนะคะ จะได้รวยๆปังๆนะคะ อะไรที่มันฝืดๆเคืองๆก็ให้มันรื่น ดุจสายน้ำไหลฟิวนะคะ ขอให้เงินไหลเข้าหากระเป๋าคนไข้เยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ <laughs> พี่พัดพัดบอกว่าพรีเมียร์ที่นี่ <laughs> ดีจริงๆนะคะ บอกเลยนะคะ โปรแกรมพรีเมียมของเราก็มีนะคะ ใครที่แบบอยากได้โปรแกรมพรีเมียมนะคะ ดูแล วี ไอ พี เวอร์วังอลังการมานะคะ อันนี้หน้าไม่ได้แต่งนะคะ เพื่อนๆ พอดีจะกลับบ้านล้างเครื่องสำอางออกแล้วนะคะ หน้าเงาแวบเพิ่งฉีดเพิ่มมา ยังมีรอยช้ำอยู่ตรงนี้หน่อยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เครียดนะคะ เครียดก็เติมเข้าไปอีกนะคะ จะได้ตึง <laughs> ใครอยากเติมร่องแก้มก็ฉีดเติมร่องแก้มได้นี่หลักฐานเพิ่งเติมมาเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งฉีดแก้มส้มมาเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ หน้าเงาเวบสะท้อนแสงเลย หน้าเงาเวบอันนี้ฉีดไหมมานะคะ ฉีดไหมน้ำมานะคะ อันนี้ก็ลองฉีดทั้งไหมลองฉีดทั้งฟิลเลอร์มาเอาให้มันครบนะคะ จะได้รู้นะคะ รู้ว่าสวยเป็นยังไงอยากลอง <laughs> อยากรู้ว่าสี่สิบมันจะสวยได้ไหมนะคะ ก็อยากจะลองดูนะคะ พรุ่งนี้หมอเข้าที่สยามสแควร์ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้สยามรถโล่งค่ะ จอดรถง่ายสบายบรือสะดือโบร <laughs> ที่จอดรถเหลือเฟือร้านอยู่ริมถนนนะคะ ก็มาเจอหมอได้เลยนะคะตอนนี้เรามีโปรแกรม Foxy Eye นะคะ จาก สองหมื่นห้าพัน เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนถ้าใครงบน้อยนะคะ เราเริ่มจาก Mini Facelift ก่อนได้นะคะ ห้าพัน บาทนะคะ ไหมเส้นละพันเราก็มีนะคะ ช่วงนี้คนไข้คนไหนที่กรอบก็ไม่ต้องเครียด หมอมาแล้วนะคะ มา ช่วยทุกคนนะคะ ทำสวยทุกเคสนะคะ บอกเลยนะคะ แชร์เยอะมากคุณออยออยบอกคุณออยออยต้องไปแข่งกับพี่ทีสากรแล้วนะคะ พี่ทีสากรแกบอกว่าแกจะเอางานนี้ให้ได้นะคะ งานนี้แกต้องได้ตัดกันสองคน อันนี้อยู่หน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ เราจะปิดไลฟ์ตอนถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวทีนี้จะกลับบ้านไปเลี้ยงลูกต่อ <laughs> สรุปใครได้ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันด้านหลังไมค์นะคะ ระหว่างพี่ทิสากรกับพี่ออยออยนะคะ แชร์เยอะมากทั้งสองคนนะคะลิลลี่เลิฟนะคะ ตอนนี้เรามีโปรแกรมไหมน้ำที่ไลฟ์สดไปเมื่อกี้นะคะ ได้หกรายการนะคะ ห้าพัน บาท โอนจอง ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน ก็ได้แล้วแต่สะดวกจะบอกว่าแล้วแต่จิตศรัทธา <laughs> เพราะว่าส่วนที่โอนมานะคะ ก็เอามาใช้หักค่าบริการให้กับคนไข้นะคะ หมอไม่ได้เอาไปนะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งร่วมสมทบ ทำบุญนะคะ ทำบุญช่วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ทำบุญด้านศาสนาอยู่นะคะ ก็ช่วยสร้างพระสร้างวิหารแล้วก็สร้างกุฏิพระนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็มาสายบุญด้วยเลยนะคะ ทำให้ครบทุกอย่างนะคะ ทำบุญทำงานทำหมดนะคะ ทำครบค่ะ ทำสวยนะคะ เห็นไหมคะว่านอกจากคนไข้มาทำสวยที่นี่แล้วได้บุญกลับบ้านด้วยเป็นไง มาทีเดียวคุ้มนะคะ คุ้มเลย คุณลินยพัฒน์นะคะ เดี๋ยวเข้ามาเจอกันค่ะ พรุ่งนี้สยามสแควร์นะจ๊ะ คุณลิลลี่เลิฟขำเลยนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็แจกนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณออยออยกับคุณทิสากรนะคะ ประชันกันแล้วนะคะ สูสีใกล้เคียงให้สองรางวัลเลยนะคะ ให้สองคนเลยนะคะ ทัก inbox มานะ ก็เจอบ้านแล้วถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวลากันแล้วนะคะ รักคนไข้ทุกคนนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ